สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ปาล์มมีโกสนราคาโปรโมชั่นมานำเสนอนะครับผมเป็นโกสน กระถาง 4 นิ้วนะครับผมราคากระถางละ 100 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมและพิเศษกว่านั้นก็คือสั่ง 5 ต้นจัดแถมให้ 1 ต้นนะครับผมไซส์กระถาง 4 นิ้วนะผมจะเทียบเท่ากับกระถาง 6 นิ้วเลยนะผมหมายถึงต้นไม้นะครับไซส์ของต้นไม้เทียบเท่ากับไซส์กระถาง 6 นิ้วเลยนะผมแค่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง แค่นั้นเองนะผมเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมต้นละ 100 บาทนะครับผมส่งฟรีนะครับสั่ง 5 ต้นจัดแถมให้ 1 ต้นนะผมมีมาหลากหลายชื่อหลากหลายกระถางเลยนะผมคลิปนี้นะผมมีเป็นร้อยกระถางเลยนะผมคลิปอาจจะยาวหน่อยนะผมแนะนำว่าอย่ากอคลิปนะครับเพราะว่าไม้บางตัวหายากมากนะครับผม ต้นแรกครับผมต้นนี้แมวเสือไฟต้นที่1นะครับผมสวยมากนะครับผมแมวเสือไฟต้นที่1นะครับ100 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผมแมวเสือไฟต้นที่2นะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับผม แมวเสือไฟต้นที่2นะครับ100 บาทส่งฟรี5แถม1นะครับ ต่อไปครับผมแมวเสือไฟต้นที่3นะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับผม แมวเสือไฟต้นที่3นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้แมวเสือไฟต้นที่4นะครับผมสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมใหญ่มากนะครับแมวเสือไฟต้นที่4นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามังกรไฟนะครับผมต้นใหญ่มากลายเด่นชัดเจนสวยงามนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถาง6นิ้วได้เลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ มังกรไฟนะครับผมมีมา1กระถางนะครับผมสวยมากนะครับผม100 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าข้าวทิพย์นะครับผมสวยมากนะครับผมสวยและใหญ่มากนะครับเทียบเท่ากับไซส์กระถาง6นิ้วเลยนะครับผม ข้าวทิพย์นะครับผมและมีเพียง1ต้นนะครับผม100 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมสีสวยฟอร์มสวยนะครับผม ท่าช้างนะครับผมท่าช้างต้นที่1นะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ท่าช้างต้นที่2นะครับผมสวยมากนะครับผมสีสวยฟอร์มสวยนะครับท่าช้างต้นที่2นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีทศพินนะครับผมเป็นไม้หายากนะครับผมตรีทศพินนะครับต้นนี้100 บาทนะครับผมต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ตรีทศพินกระถางที่2นะครับผมสวยมากนะครับผมใหญ่มากสามารถนำไปลงกระถางถัดไปได้เลยนำไปลงกระถาง6นิ้วได้เลยนะครับผม ต้นนี้ตรีทศพินกระถางที่2นะครับตรีทศพินหายากนะครับผมแนะนำให้รีบเก็บได้เลยนะครับผมราคานี้นะครับเฉพาะคลิปนี้นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ลำน้ำแม่กลองนะครับผมสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ตินะครับผมลำน้ำแม่กลองนะครับมีเพียง1ต้นเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสี่พระยานะครับผมสวยมากนะครับผมสวยและใหญ่มากนะครับสี่พระยานะครับผม100 บาทส่งฟรี5ต้นแถม1ต้นนะครับสี่พระยานะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ สะพานพระพุทธเลิศล่านะครับผมสวยมากนะครับสวยและใหญ่มากนะครับผมสะพานพระพุทธเลิศล่านะครับ100 บาทนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมใบใหญ่สีสวยสวยมากนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม100 บาทส่งฟรี5ต้นแถม1ต้นนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้คือสีสง่ากลายนะครับผมสวยมากนะครับสีสง่ากายมี2ต้นนะครับผมต้นนี้ต้นที่1นะครับสีสง่ากลายต้นที่1นะครับ100 บาทนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้สีสง่ากลายต้นที่2นะครับ100 บาท5ต้นแถม1ต้นนะครับผมสีสง่ากลายต้นที่2นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพลักนะครับผมพลักใบยาวนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับไซส์ของต้นไม้นี่เทียบเท่ากับกระถาง6นิ้วเลยนะครับผม ใหญ่มากสวยมากนะครับผม พลักนะครับมีเพียง1ต้นนะครับ ต้นนี้นะครับผมปาล์มแนะนำเลยว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพบันเทิงนะครับผมสวยมากนะครับสวยและหายากนะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมต้นนี้เป็นไม้ใหม่จากสวนคุณลุงบันเทิงนะครับผมมีชื่อว่าเทพบันเทิงนะครับผมเทพบันเทิงนะครับ100 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมกิ่งใหญ่ยอดเดินดีนะครับผมแล้วก็สีสวยงามนะครับผมพันเศรษฐีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีบางมดนะครับผมสีบางมดมีมา2ต้นนะครับผมต้นนี้ต้นที่1นะครับสีบางมดต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้สีบางมดต้นที่2นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะผมแล้วก็ราคาประหยัดนะครับสีบางมดต้นที่2นะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมสวยมากนะครับนกกระจิบมีมา2ต้นนะครับผมต้นนี้ต้นที่1นะครับ นกกระจิบต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้นกกระจิบต้นที่2นะครับผมสวยมากรากเดินแล้วนะครับผม นกกระจิบต้นที่2นะครับ อย่ากอคลิปนะผมเพราะว่ามีไม้สวยๆอีก เยอะเลยนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากุหลาบแดงนะครับผมสวยมากนะครับใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม กุหลาบแดงนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรจักรวาลนะครับผมสวยมากนะครับผมเป็นไม้หายากนะครับพรจักรวาลนะครับผมมีหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ตรีจุมออนนะครับผมตรีจุมออนต้นที่1นะครับสวยมากนะครับผมปามีลูกไม้มาหลายกระถางเลยนะครับผมเป็นลูกไม้ที่ไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมลูกไม้จะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับผมต้นนี้ตรีจุมออนนะครับผมต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมตรีจุมออนต้นที่2นะครับผมสวยมากนะครับผมฟอร์มสวยนะครับตรีจุมออนต้นที่2นะครับผม150 บาทนะครับ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะครับผมสั่ง5แถม1นะครับผมปกติ ขายแต่150นะครับผม นี่ครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้คงกระพันนะครับผมสวยมากนะครับผมฟอร์มอ้วนๆแบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมคงกระพันนะครับ100 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่ง5ต้นจัดแถมให้1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทับทิมจันทร์นะครับผมสวยมากนะครับใบใหญ่นะครับผม ทับทิมจันทร์นะครับผม100 บาทส่งฟรีสั่ง5แถม1นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหามนตรานะครับผมสวยมากนะครับมหามนตราสีสวยนะครับผมเป็นไม้ใบกลมสีชมพูนะครับผมมหามนตราต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมมหามนตราต้นที่2นะครับต้นนี้ใบใหญ่นะครับผม มหามนตราต้นที่2นะครับ100 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่ง5แถม1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มหามนตราต้นที่3นะครับผมสวยมากนะครับมหามนตราต้นที่3นะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาโลมาสีชมพูนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมปลาโลมาสีชมพูนะครับไม้หายากนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าเสด็จนะครับผม ท่าเสด็จนะครับท่าเสด็จมีเพียง1ต้นนะครับผม100 บาทนะครับส่งฟรีสั่ง5แถม1นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกตชัยโยนะครับผมสวยมากนะครับต้นนี้สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเกตชัยโยต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมเกตชัยโยต้นที่2นะครับผมสวยมากนะครับสวยและใหญ่มากนะครับผมน้องต้องเปลี่ยนกระถางไซส์6นิ้วแล้วนะครับผม เพราะว่าไซส์ของต้นไม้เทียบเท่ากับไซส์กระถาง6นิ้วเลยนะครับ ต้นนี้เกตชัยโยต้นที่2นะครับ ต่อไปครับผมเกตชัยโยต้นที่3นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ลายสวยนะครับเกตชัยโยต้นที่3นะครับ ต่อไปครับผมเกตชัยโยต้นที่4นะครับผมสวยมากนะครับเกตชัยโยต้นที่4นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงอรุณนะครับผมเป็นไม้ที่สวยมากแล้วก็ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับแสงอรุณนะครับผม100 บาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาทองนะครับผมปลาทองต้นที่1นะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้ต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ปลาทองต้นที่2นะครับผม สวยมากนะครับสีสวยนะครับผมต้นแข็งแรงนะครับปลาทองต้นที่2นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดาวิกานะครับผมดาวิกานะครับ100 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแดงสุริยานะครับผมแดงสุริยานะครับ100 บาทนะครับผม ส่วนต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าเฉลิมกรุงนะครับผมสวยมากเป็นไม้เก่านะครับผมเป็นไม้โกศลโบราณนะครับผมที่มีชื่อว่าเฉลิมกรุงนะครับผม100 บาทส่งฟรีสั่ง5แถม1นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบุษรินนะครับผมเป็นโกศลใบกลมสีสวยนะครับผมสวยงามตลอดกาลนะครับผมบุษรินต้นที่1นะครับผมบุษรินมีมาหลายต้นอยู่นะครับผมต้นนี้ต้นที่1นะครับ ต้นนี้ครับผมบุษรินต้นที่2นะครับผม100 บาทนะครับผม สั่ง5ต้นแถม1ต้นนะครับผมบุษรินต้นที่2นะครับ
แล้วถ้าสั่ง10ต้นล่ะ
สั่ง10ต้นจัดแถมให้เลยครับ3ต้นนะครับผม
ว้า ว
สวยมากนะครับ
แถม3เลยเหรอ
แถม3เลยนะครับผม
จัดไปครับ
5แถม1 10แถม3นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติโปรโมชั่นแบบปังๆเลยนะครับผม ต้นนี้บุษรินต้นที่3นะครับผม นี่ครับใบกลมใหญ่สีสวยนะครับบุษรินต้นที่3นะครับ ต่อไปครับผมบุษรินต้นที่4นะครับผมสวยมากนะครับสวยแบบไม่มีที่ตินะครับผม นี่ครับบุษรินต้นที่3 ต้นที่4นะครับ
สี <laughs>
ต้นที่4นะครับ ต่อไปครับผมบุษรินต้นที่5นะครับผมสีชมพูสวยมากนะครับ
สวยจริงใบใหญ่มากเลยอะ
ใช่นะครับผมใบใหญ่สีสวยแบบนี้เลยนะครับ บุษรินต้นที่1 2 3 4 5นะครับ บุษรินต้นที่5นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่6นะครับผม บุษรินต้นที่6นะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปครับผมบุษรินต้นที่7นะครับนี่ครับใบกลมสีสวยๆเลยนะครับผมบุษรินต้นที่7นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดารารัตน์นะครับผมสวยมากดารารัตน์มีเพียง1ต้นนะครับผม ดารารัตน์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอ่างศิลานะครับผมสวยมากนะครับแล้วก็เป็นไม้หายากนะครับอ่างศิลานะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาชนะชัยนะครับผมมหาชนะชัยนะครับ100 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าต้นหนาวนะครับผมสวยมากเป็นไม้จำเพาะสวนที่ไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมต้นหนาวนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมคุณนะครับผมสวยมากธรรมคุณมีมา2ต้น3ต้นหรือเปล่านะครับต้นนี้ธรรมคุณต้นที่1นะครับ
สาม
ต้นนี้ธรรมคุณต้นที่2นะครับผม มีมา2ต้นนะครับต้นนี้ต้นที่2นะครับธรรมคุณนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าพยัคคินนะครับผมสวยมากนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพยัคคินนะครับ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าตรีชดานะครับผมเป็นโกสนใบตรีที่ลายสวยลายเด่นนะครับ นี่ครับผมตรีชดานะครับ100 บาทจัดส่งฟรีสั่ง5แถม1สั่ง10แถม3นะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปครับผม ต่อไปจะเป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้สวยๆนะครับเป็นลูกไม้ที่ไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าลูกไม้ชุดนี้สวยมากนะครับผมลูกไม้มีมาเกือบ30ต้นนะครับผม ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1นะครับผมเป็นไงครับสวยใช่ไหมครับสีสวยแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็หายากนะครับผมลูกไม้ต้นที่1นะครับสีสดๆแบบนี้เลยนะครับผม ลูกไม้ต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่2นะครับผมสีสวยมากนะครับผม ลูกไม้ต้นที่2นะครับ
สวยจริง
ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่3นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ลูกไม้ต้นที่3นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่4นะครับผมสวยมากนะครับผมสวยมากๆจริงๆนะครับผมลูกไม้ต้นที่4นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่5นะครับใบใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม ลูกไม้ต้นที่5นะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าลูกไม้สวยมากนะครับผม ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่6นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับลูกไม้ต้นที่6นะครับผม ต่อไปครับลูกไม้ต้นที่7นะครับผมสวยมากนะครับ ออกไปทางสีเหลืองทองนะครับผมลูกไม้ต้นที่7นะครับผม ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่8นะครับลูกไม้ต้นนี้มีหูนะครับสวยมากนะครับผม นี่ครับมีหูแบบนี้นะครับผมลูกไม้ต้นที่8นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่9นะครับผมใบบิดเกลียวสวยมากนะครับลูกไม้ต้นที่9นะครับผมเป็นลูกไม้ใหม่นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่10นะครับผมสวยมากสีแดงสวยนะครับผมลูกไม้ต้นที่10นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่11นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับลูกไม้ต้นที่
11ค่ะ
11นะครับผม ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่12นะครับเป็นลูกไม้ใบยาวนะครับผม ลูกไม้ต้นที่12นะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับ12ต่อไปครับผมต้นที่13นะครับผมลูกไม้ต้นที่13นะครับผมสวยมากนะครับ รับรองว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกไม้นะครับ ต้นนี้ต้นที่14นะครับผม ครับลูกไม้ต้นที่14นะครับดูสีนะครับสีสวยมากนะครับ14นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่15นะครับ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลูกไม้ต้นที่15นะครับผม ต่อไปครับผม ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่16นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับลูกไม้ต้นที่16นะครับ ต่อไปครับลูกไม้ต้นที่17นะครับผมสวยมากใบใหญ่นะครับลูกไม้ต้นที่17นะครับผม ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่18นะครับผมใบใหญ่นะครับผมจะเป็นไม้สีเขียวนะครับผม ลูกไม้ต้นที่18นะครับเป็นไม้สีเขียวนะครับผม นี่ครับลูกไม้ต้นที่18นะครับ ลูกไม้ต้นที่19นะครับผมสวยมากนะครับต้นที่19นะครับผม นี่ครับสวยมากใบบิดนะครับผมต้นที่19นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่20นะครับผมสวยมากนะครับลูกไม้ต้นที่20นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่21นะครับผม21นะครับใบค่อนข้างแปลกนะครับผมต้นนี้นะครับต้นที่21นะครับ สวยนะครับผม ต่อไปครับผมต้นที่22นะครับผม จะเป็นแบบเดียวกันกับลูกไม้ต้นที่21นะครับผมเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับผม ต้นที่22นะครับ ต่อไปครับลูกไม้ต้นที่23นะครับผมสวยสวยมากนะครับลูกไม้ต้นที่23นะครับผม เป็นลูกไม้ใหม่นะครับ100 บาทสั่ง5แถม1นะครับสั่ง10แถม3นะครับผม
23อันนี้24ค่ะ
ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่24นะครับสวยมากนะครับผมเป็นลูกไม้แปลกๆลูกไม้สวยๆลูกไม้หายากนะครับผม ลูกไม้ต้นที่24นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่25นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับต้นที่25นะครับ ต่อไปครับผมต้นที่26นะครับผมเป็นลูกไม้ใบยาวนะครับต้นที่26นะครับ ต่อไปครับผมต้นที่27นะครับผมนี่ครับสวยและแปลกมากนะครับลูกไม้ต้นที่27นะครับ ต่อไปครับต้นที่ 28 นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นที่ 28 นะครับ ปิดท้ายด้วยต้นที่ 29 นะครับผมลูกไม้มี 29 ต้นนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผม ลูกไม้ต้นที่ 29 นะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทปามาได้เลยนะผมหรือโทร 081-251-5669 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับผม นี่ครับรออยู่นะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผม